อ่าเด็กๆคะพร้อมยังเอ่ย
อีกห้า
หนังสือหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ สิบห้ายี่สิบยี่ห้า
หรือยังคะ
เลยเลยเขาเอาที่ห้า
ไม่ค่ะ เตรียมแล้ว
เอาไป
อ่าเตรียมแล้วนะคะ
เออ
อ่ะก่อนที่เราจะมาเขียนกันนะเดี๋ยวไปอ่านก่อนนะ
ห้า แล้วมันต้องเขียนอะไร
วันนี้ครูจะให้เด็กๆอ่านตัวเลขนะคะ
ต้องเขียนสั้นหรือเขียนยาว
ตัวเลขกันก่อน
ขันยา
จากนั้นข้อนี้ถูกไหม
ข้อใด กลางวันทั้งหมดเก้าโมงสิบเอ็ด
ครูนะเกิน มาไหนอ่ะไหนอ่ะ
ทั้งหมด
ม่วงแปดเที่ยงสิบหกยี่สิบเอ็ด สองหกครึ่ง
สักครู่นะคะลูก
เอกเหรอไหนอะหาแว่นก่อน
บอกว่าหน้าเลข
หนูว่าอันนี้อ่ะ
หยุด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 
หน้าอะไร ฮะ
ข้อใดเป็นเวลากลางคืนทั้งหมด
บอกว่า เราจะมาเรียนหน้าเลข
สี่หก
อ่ะ
ถาม
เห็นเลขไหมเอ่ยเด็กๆเห็นเลขไหมลูก
หนึ่ง
อันนี้เลขอะไรคะลูก
หนึ่งไทย
เลขอะไรคะ
หนึ่ง
อ่าเลขหนึ่งนะคะมีทั้งหนึ่งอาราบิกแล้วก็หนึ่งไทยนะคะอ่าต่อไปเลขอะไรลูก
สอง
อ่า
สา
เด็กๆอ่านด้วยนะอ่าต่อไปเลข
ม สาม
สามต่อไปเลข
สี่
สี่ต่อไปเลข
ห้า
ห้าต่อไปเลข
หก
อ่าต่อไปเลข
แอน
เจ็ด
อ่าต่อไปเลข
แปด เดือนนี้แสดง
อ่าต่อไปเลข
แอนก็
เก้า
มาก็ได้
อ่าต่อไปเลข
สิ
อ่าสิบมีหนึ่งกับศูนย์
บ
ยังเขายังไม่ตอบมาเลย
สิบมีหนึ่งกับศูนย์
อ่าทีนี้เด็กๆอ่านตามพ่อนะลูกสิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง
มาไหม ฮะ
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง
สิบเอ็ดลูกสิบเอ็ดสิบเอ็ดออกเสียงเอ็ดลูกสิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง
สิบเจ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง
อ่าสิบสองมีหนึ่งกับสอง
อ๋อ แบบนี้เหรอหลังเท่าไหร่แอน
สิบสามมีหนึ่งกับสอง
ไม่ได้ยินเสียงเด็กๆอ่านตามเลยสิบสามอ่ะต่อไปสิบสามมีหนึ่งกับสาม
สิบสามมีหนึ่งกับสาม
อ่าต่อไปค่ะสิบสี่มีหนึ่งกับสี่
สิบสี่มีหนึ่งกับสี่
อ่าเก่งมากใบเฟิร์นอ่านตามครูอ้อนอ่าต่อไปสิบห้ามีหนึ่งกับห้า
สิบห้ามีหนึ่งกับห้า
อ่าสิบหกมีหนึ่งกับหก
สิบหกมีหนึ่งกับหก สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด
อ่าเก่งมาก สิบเจ็ดมีหนึ่งกับเจ็ด
มีหนึ่งกับแปด
เจ็ด
อ่าต่อไปค่ะ
สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า
สิบแปดมีหนึ่งกับแปด
มีเจ็ดมีหนึ่งกับแปด
อ่าเก่งมากจริงๆอ่านเสียงดังเลยต่อไปสิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า
สิบเก้ามีหนึ่งกับเก้า
เก้ามีหนึ่งกับเก้า
อ่ายี่สิบมีสองกับศูนย์
ยี่สิบมีสองกับศูนย์
สิบมีสองกับศูนย์
อ่าเลขสองอยู่ข้างหน้าจะอ่านว่ายี่นะลูกอ่าต่อไปยี่สิบเอ็ดมีสองกับหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดมีสองกับหนึ่ง
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่ยี่สิบเจ็ด
อ่าเก่งมากได้ยินเสียงน้องพีแล้วยี่สิบสอง
ยี่สิบเจ็ด
อ่ะ
มีสองกับสอง
ยี่สิบสองสองกับ
ยี่สิบสองสองกับสอง
อ่าเก่งมากต่อไปยี่สิบสามมีสองกับสาม
ยี่สิบสามมีสองกับสาม
ยี่สิบสามมีสองกับสาม
อ่าต่อไปค่ะยี่สิบสี่มีสองกับสี
ยี่สิบสี่มีสอง่กับสี่
ยี่สิบสี่มีสองกับสี่
ยี่ สองกับสี่
ยี่สิบห้ามีสองกับห้า
ได้ นี่ไป
ยี่สิบห้ามีสองกับห้า
เยี่ยไป
อ่าเก่งมากเลยจริงๆเสียงดังยี่สิบหกมีสองกับหก
ยี่สิบหกมีสองกับห กยี่สิบหกมีสอง
ยี่สิบหกมีสองกับหก
สองกับเจ็ด
เก่งมากค่ะ
ยี่สิบแปดมีสองกับแป
ต่อไปยี่สิบเจ็ดมีสองกับเจ็ด
ด
เอาเหรอ
ยี่สิบเจ็ดมีสองกับเจ็ด
อ่าต่อไปยี่สิบ
ทำไมไม่กด
มีสองกับเก้
แปดมีสองกับแปด
ยี่สิบแปดมีสองกับแปด
า
อ่าต่อไปยี่สิบเก้ามีสองกับเก้า
ยี่สิบเก้ามีสองกับเก้า
เออเก่งมากเลยน้องพีสามสิบมีสามกับศูนย์
ไป
สามสิบมีสามกับศูนย์
สี่
อ่าต่อไปสามสิบเอ็ดมีสามกับหนึ่ง
ยี่
สามสิบเอ็ดมีสามกับหนึ่
สามสิบเอ็ด
ง
อ่าต่อไปสามสิบสองมี
มีสามกับหนึ่ง
สามสิบหนึ่ง
สามกับสอง
สาม
สองมีสามสอง
สามสอง
กับสอง
สามสิบสามมีสามกับสาม
มีสามกับสอง
สามสิบสามมีสามกับสาม
อ่าสามสิบสี่มีสามกับสี่
สามสิบ
สามกับสี่
มีหนึ่ง สี่
พูดดังนะ
อ่า
ยี่สิบสาม
ต่อไป
สี่
สามสิบห้ามีสามกับห้า
หนึ่งสอง
สิบห้าสามกับห้า
สาม
อ่าสามสิบหกมีสามกับหก
สาม
ยี่สิบหก
สามสิบ
สามสิบหก
หกมีสามกับหก
สามสิบหก
สามกับหก
สามสิบเจ็ดมีสามกับเจ็ด
สามกับหก
สามสิบ
สามสิบมีสามกับเจ็ด
อ่าเก่งมากสามสิบแปดมี
ยี่สามกับเจ็ด
สิบแปดมีสามกับแปด
สามกับแปด
มีสาม
ก็ทำผิดก็สิ
สามสิบเก้ามี
อ่าสามสิบเก้ามีสาม
มี กับ
สามสิบ
กับเก้า
เก้า
สามสิบเก้ามีสามกับเก้า
อ่า
สามสิบเก้าสามกับเก้า
สี่สิบมีสี่กับ
เออ
ก็มี
ศูนย์
สี่สิบมีสี่กับศูนย์
สี่
อ่าสี่สิบเอ็ดมีสี่กับหนึ่ง
สี่สิบเอ็ดมีสี่กับหนึ่ง
ยี่สิบ
อ่าสี่สิบสองมีสี่กับสอง
อ่ะฟังสิ
สี่สิบสองมีสี่กับสอง
อ่าสี่สิบสามมีสี่กับสาม
ดูดิ ให้อ่านก็อ่านสิ
สี่สิบสาม
สี่ สามมีสาม
กับสาม
เก่งมากสี่สิบสี่มีสี่กับสี่
อย่างเดียว ฟัง
สี่สิบ
สี่สิบสี่มีสี่กับสี่
สี่
อ่าเก่งมากเข้าขาดอ่าใบเฟิร์นก็เก่งอ่านตามก้อนจริงๆก็เก่งสี่สิบห้ามีสี่กับห้า
สี่สิบห้ามีสี่กับห้า
สี่ ห้ามี สี่กับห้า
อ่าเก่งมากเลยสี่สิบหกมีสี่กับหก
สี่สิบหก
สี่สิบหก
สี่กับหก
อ่าเก่งมากค่ะสี่สิบเจ็ดมีสี่กับเจ็ด
สี่สิบเจ็ดมีสี่กับหก
สี่สิบเจ็ดมีสี่
อ่าเก่งมากค่ะเยมที่คว
สี่ เจ็ดไม่ใช่สิบเจ็ดี
นน้องฟอสเก่งมากลูกอ่ะสี่สิบแปดมีสี่กับแปด
ฟังครูไม่ชัดเหรอ
สี่สิบ
สี่
สี่
แปดมีสี่กับแปด
ต่อไปค่ะไข่มุกฟอนไม่เห็นไข่มุกเลยสี่สิบเก้ามีสี่กับเก้า
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าสี่กับ
เก้ามีสี่กับเก้า
เก้า
อ่าตัวสุดท้ายลูกห้าสิบมีห้ากับศูนย์
ห้าสี่ห้า
ห้า ห้ากับศูนย์
อ่าวันนี้เราเก่งมากอ่านถึงห้าสิบเลย
ไปเอามาจากไหน
เออที่เอามาจากรองเท้ามาเองอ่ะ
อ่ะยากไหมคะเลขอ่านยากไหมลูก
เออ
ไม่
ไม่ยากเนาะ
ยาก
ไม่ยากค่ะ
อ่า เด็กๆต้องทบทวนนะลูกอ่าน
ไม่ยากเลยค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาลบเลขกันอ่ะด้วยนิ้วมืออย่าเพิ่งเขียนนะลูกอ่ะเราทบทวนกันก่อน ให้เด็กๆชูนิ้วห้านิ้ว
ค่ะ
ห้า
ห้านิ้วทำสิ
ห้าห้าห้า
ห้านิ้วมือมือเดียว
ลูกห้าห้า ห้าเดี๋ยวก็ จะให้เด็กๆชูตามนะต่อไปเลข
ห้านิ้ว
ชูเจ็ดนิ้วเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เนี่ย
เจ็ดนิ้วก็อย่างนี้
เจ็ดห้ากับอะไร
ทำดูลูกไม่ใช่ดูย่า
เขาอะ
อ้วนเคยสอนแล้วลูกห้ากับอะไรเป็นเจ็ดลูก
ห้ากับ
ห้ากับอะไรเอ่ยอ่ะ
ห้ากับเจ็ด
สอง
ห้ากับสอง
ห้ากับสองค่ะเห็นไหมเด็กๆจำไม่ได้
หก ห้าแล้วชูนิ้วก็เป็นเจ็ด
แล้วอยู่แป๊บเดียวจำไม่ได้เลยห้ากับสองเป็นเจ็ดเด็กๆจำไว้นะเจ็ดนะ
กับสองเจ็ด
เจ็ดนะ
ห้าห้า
ห้า
ต่อไป
ครูครูเลย
อ้าวชู
กับสอง
เก้านิ้วเก้านิ้ว เก้า
เก้านิ้ว
เก้าเก้า ห้ากับอะไรนะห้ากับอะไรนะเก้า
นี่ สอนไปอย่างนี้ทำดื้อไปอย่างไหนอ่ะ
ห้าห้ากับสี่เป็นเก้าอ่าห้ากับ
ไม่มีชื่อนะ
สี่เก้านะลูกอ่ะต่อไป
ครูสอนแบบนี้ก็ต้องฟังทำครูตามครูเข้าใจไหมคะ
หกนิ้วหกนิ้วหกหกหกนิ้วหก
ข้อตรงนี้ยังไง
ห้ากับอะไรนะห้ากับอะไรนะ หกนิ้วหกนิ้วห้ากับอะไรนะ
นิ้วเดียวสิหกนิ้วนี่นี่มันห้า
ห้ากับอะไรลูก
ไม่มีกี่กี่นิ้วเลย
ห้าห้ากับหนึ่งอ่ะชูหกนิ้วห้ากับหนึ่ง
ห้ากับหนึ่งเป็นหก
อ่ะต่อไปต่อไป
เก้าเลย
แปดแปด
แปดก็
แปด
แปดแปด
เอานิ้วตั้งสามนิ้ว
สามกับห้า
ตั้งสามนิ้ว
อ่าห้ากับสามเป็นแปด
เออ
อ่า
ต้องนับ ตามครูเลย
เด็กๆต้องจำด้วยนะลูกว่ามันนิ้วอ่ะห้ากับสามคือแปดเด็กๆต้องจำให้ได้นะแล้วเวลาครูอ้อนบอกชูนิ้วกี่นิ้วเด็กๆจะได้ชูขึ้นมาทันทีเลยนะมันสำคัญนะลูกเวลาลบเลขเราต้องใช้นิ้วเรานะคะลูกอ่าต่อไปเอาไหมเอาไหมเอาไหมทบทวนอีกรอบนึงเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
ห้ากับอะไรคะ ห้ากับอะไรห้ากับอะไรเจ็ด
เจ็ด
ลืมแล้วลืมแล้ว
ห้ากับสอง
ห้ากับสอง
อ่า
อืม
สอง
ห้ากับสองจำไว้นะเจ็ดนะ
เจ็ด
เจ็ด
ถ้าคนบอกเจ็ดนิ้วเด็กๆก็ชูขึ้นมาทันทีเลยเจ็ดนะ
ห้ากับเจ็ด ห้ากับอะไร
ห้ากับสองก็เป็นเจ็ดไง
คะ อ่าต่อไป
เป็นบวกว่ามีบวก
เก้าเก้าเก้า
บวก
เป็นเครื่องหมายบวก
อ่า
เก้าเก้าเก้า
สี่
ห้ากับสี่
ห้ากับสี่
ห้ากับอะไรลูกห้ากับอะไรคะ
ห้ากับสี่สี่นิ้ว
เก้านิ้วเก้าห้ากับสี่
กับสี่บอกคุณครู
อ่า ห้า
ห้ากับสี
เก้า
สอง่
อ่าโอเคอ่าทบทวนแค่นี้อ่าต่อไป
ห้ากับสี่
เปิดหนังสือได้เลยลูก
เปิดหนังสือ
อ่าหน้าที่
โอ
ยี่สิบ้ห้ามีสองกับห้า
เนี่ยยี่สิบห้า
หน้าที่มีสุนัขมีแมว
เนี่ยเห็นไหม สองกับ
มีสุนัขกับแมว
ยี่สิบห้า
อ่าสุนัขกับแมวลูก
ก็ห้าเนี้ย
ไปเยอะๆเลย
ห้า
อันนี้ลบนะ
สุนัขกับแมวกระต่ายนกไก่เป็ด
มีอยู่
เฟิร์สเออรู้แล้วรู้แล้วเฟิร์ส
ก็หนึ่ง
หนึ่ง
เหลืออะไรสอง
สอง
อืมฟังคุณครูสอน เห็นไหมสามลบออกหนึ่งเหลือสองเห็นไหม นี่สี่ลบออกสองสี่ลบออกสอง
ไหมลูก สองกับ
แล้ว สเบอร์เฮสเบอร์สเบอร์เฮ
อันเนี้ยถ้าอย่างเงี้ยเครื่องหมายลบถ้าเครื่องหมายบวกก็แบบไปโรงพยาบาลเห็นไหมมีเครื่องหมายบวก
คุณครูค่ะมันแล้วค่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ก้อนเปิดให้นะลูก
นี่ทับไว้
ใหญ่หรือยังคะใหญ่หรือยังลูก
ร้อยเจ็ดก่อน
แล้วค่ะ ใหญ่แล้วค่ะใหญ่แล้วค่ะ
ใหญ่ไหมคะ อ่าใหญ่แล้วนะ โอเคพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ อ่าใครพร้อมตบมือห้าครั้ง
ตบมือห้าครั้ง
ลืมแล้วมั้งหนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
สอง เออตบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ตบใหม่อีกที่หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่
ตบให้ดีกว่าเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าหัวเราะห้าครั้ง ห้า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 
สอง
หัวเราะให้ดังกว่านี้ห้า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  หัวเราะใหม่อีกที หัวเราะให้ดีกว่าเดิม
โอ้ดี
<laughs> โอเค อ่ะพร้อมแล้วนะ
หัวเราะได้ยังยิ้มอยู่เลย
อ่ะ นี้เราจะมาลบเลขกันนะลูกเขาให้เด็กๆแสดงผลลบและเขียนตัวเลขลงในช่องเส้นบรรทัดให้ถูกต้องนะคะ อ่ะมาดูข้อตัวอย่างสุนัขตัวอย่างนี่เห็นไหมคะลูก สุนัขข้อสุนัขตัวอย่างนะคะสามลบหนึ่ง อ่ะเด็กชูขึ้นมาสามนิ้ว
ดูมาสาม
ลบหนึ่ง
อ่ะชูสามนิ้ว
สามนิ้ว นิ้ว
อ่ะสาม
อันนี้ไม่ได้
อ่า
ลบหนึ่งลบหนึ่งแสดงว่าเอาออกไปกี่นิ้วลูก
ลบหนึ่งลบไปสักหนึ่ง ลบด้วย
หนึ่งนิ้วค่ะ
อ่ะเอาออกไปหนึ่งนิ้วนับไปหนึ่งนิ้วหนึ่ง
สองเนี่ย เนี่ย
หนึ่ง
คำตอบมันอยู่นี่แล้วเนี่ย
อ่ะเหลือกี่นิ้วลูก
สอง
อ่าสองเป็นคำตอบเห็นไหมคะก็ใส่เลขสองอ่าสุนัขก็เหลือสองตัวนี่เห็นไหม
อืม
หนึ่งสองอ่าเหลือสองตัวเห็นไหมคะคำตอบก็คือสองนะคะอ่าต่อไป
ปูปลาปู
ต่อไปมาดูข้อแมว แมวมาร้องยังไงนะ
นี่ แมวร้อง
ขอเสียงหน่อยโอ้โห แมวมาเยอะเลย
ยังยังไม่ไม่ไม่
มีแมวเสียงแหบด้วยอ่ะทำไมมีแมวเสียงแหบ อ่ะมาดู
เลย
โจทย์นะคะสี่
มา
ลบ
สี่นิ้ว
สอง
ลบสอง
สี่
อ่ะ
ลบ
นิ้ว
สี
หนึ่ง
ลบออ่กไปสอง
ข้างหน้าเลขสี่ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว
ไม่ต้องข้างเดียว ลบออกไปสองนี้อ่ะนี้
อ่าชูสี่นิ้ว ข้างหน้าเลขข้างหน้าคือสี่จำนวนทั้งหมดคือสี่นะลูกสี่
เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เหลือสอง อ่ะ
ลบสองเอานิ้วออกไปกี่นิ้วลูก
ลบ สอง
เอาออกไปกี่นิ้วคะ
เหลือสอง
ลบสองเอานิ้วออกไปกี่นิ้วลูก
สอง
สอง
อ่ะอันนับออกไปสองนิ้วนับหนึ่ง สอง
นิ้วแล้วไป
อ่าเหลือกี่นิ้วคะ
สองนิ้ว
เหลือกี่นิ้ว
สอง
อ่าเหลือสองนิ้ว
สา
ตอบ
อ่า
ม
สอง
เพราะฉะนั้นเราจะตอบตอบเลขอะไรลูก
สอง
เลข
อ่า
สอง
สาม
ตอบเลขสองนะคะอ่ะก่อนที่จะมาตอบเลขสองมานับแมวซิใช่สองตัวไหม
สอง
หนึ
แมว่เนี่ย
ง สอง ใช่สองตัวไหมคะ
น้ำแมว
อ่า
ได้ ครับ
ได้สองตัวแล้วก็ใส่เลขสองลงไปในช่องเลยลูกใส่เลขสอง
หมายเลขสองตรงนี้
สอง
สองแบบนี้
อ่าใส่เลขสองค่ะ
เจ็ด นาที
อืม
เอาสวยๆนะเดี๋ยวก็เขียนใหม่ก้นไม่สวยเลย เอาใหม่นะ
โอ้
เล่น
ใส่เลขสอง
ไม่ผีวะผี
เขียนไหมลูก อ่าเลขสองสวยแล้ว
อืม
เป็น
อืม
ไข่มุกเขียนหรือยังลูก
สวยไหมพอแล้ว
สวยอ่ะ
ไข่มุกใส่เลขสองหรือยัง
อืมเขียนให้มันดีๆดิ
เอาสวยๆลูก
ตั้งใจเขียน
อ่าข้อต่อไปข้อกระต่ายอ่า สองลบหนึ่ง
สองลบหนึ่ง
อ่าสองลบหนึ่งอ่าชูข้างหน้าเลขอะไรลูก
เหลือ อืมหัวยาวเกิน
ข้างหน้าเลขอะไรอ่าเลขสองก็ชูขึ้นมาสองนิ้ว
เนี่ย อาทูมาสองนิ้ว
ข้างหน้าเลขสองชูสองนิ้ว
เนี่ย ตอนนี้เห็นไหมเลขสองสองนิ้ว
อ่ามีคนไม่ชูสองนิ้วเลย
แล้วก็เครื่องหมายลบลบไปหนึ่ง
ไม่มีเขียนหน้าเดียว
น้องทีชูสองนิ้วลูกแอปเปิลชูสองนิ้วลูก
ลบไปหนึ่งเออลบ เนี่ยสองนิ้ว
อ่าลบหนึ
ล่บหนึ่งเท่าไหร่
ง เอาออกไปกี่นิ้วลูก
ตอบหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
อ่าเอาออกไปหนึ่งนิ้วนะไปหนึ่ง
ใช่
เหลือกี่นิ้วคะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
เหลือกี่นิ้วลูก
หนึ่ง
อ่าเหลือหนึ่งนิ้วอ่ะมาดู
หนึ่ง
เก่ง
กระต่ายสิได้หนึ่งไหมลูกอ่ะนะ
ไปนับหนึ่งนี่ไง
หนึ่ งอ่าได้หนึ่งเท่ากับเราเลยใส่เลขหนึ่งลงไปเลยค่ะ
เนียน มีหนึ่งกระต๊อกกระต๊อก
อันนี้ลบอันนี้ลบ
ใส่เลขหนึ่งลงไปเลยค่ะ เสร็จไหมคะ
อืม
ใครเสร็จแล้วชูหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้ว
ใครเสร็จแล้วชูหนึ่งนิ้ว ใครเสร็จแล้วชูหนึ่งนิ้ว
เสร็จแล้ว แล้วค่ะ
อ่าน้องพีเสร็จหรือยังลูก
แต่นะครับ
นะคะคุณเนียน
พีไปไหนมา
เนียนที่ไหน
ใส่เลขหนึ่งลูก
หก
อ่ะ
ไหนเนี่ย
ต่อไปข้อต่อไปลูก อ่ะข้อนกนก นกมันร้องยังไงนะ
นกร้องไง
น้อง
นกร้องไงลูกได้ยินเสียงนกไหมมันร้องไง
นี่
เออน้องร้อง
คะ อ่าจิ๊บจิ๊บจิ๊บอ่านกนกนารินมาแล้วหนึ่งตัว นกมาร้องยังไงนะ อ้าวนกบินมาแล้ว อ่านกบินบินมาด้วยโอ้โห บินมาใหญ่เลยอ่ะ มาดูข้อนกนะลูกห้า ลบสอง
ห้
อ่าฮะ
จำนวนข้างหน้า
าลบ ลบสอง
อ่ะจำนวนข้างหน้าคือเลขอะไรลูก
ลบไปหนึ่ง ลบหนึ่ง
เลขอะไรลูกเลขอะไร
สอง เหรอ
อ่ะเลขห้า
ห้าลบสอง
จำนวนข้างหน้าคือเลขห้าอ่ะชูขึ้นมาห้านิ้วห้านิ้ว
นิ้ว
หนึ่งสองสาม
อ่าถูก
อ่ะชูห้านิ้ว
สาม
ห้า ลบสองแสดงว่าอันนี้ออกไปกี่นิ้วลูก
ห้าลบสอง
ออกไปกี่นิ้วคะสองนิ้วอ่ะนับไปหนึ่ง
อืม
หนึ่ง
สอง เหลือกี่นิ้ว
เหมือน
เขียนไปดิ
ลูกเหลือกี่นิ้ว
สาม
กี่นิ้วคะ
เห็นเจ็ดเป็นสิบแปด
สามอ่าถูกต้องค่ะสามอ่ะมานับนกได้สามตัวไหมหนึ่ง
แปด
สองสามโอ้ยได้สามเท่ากันเลย
ตัวนี้ เห็นตัวเล็กเลย
แสดงว่าคำตอบถูกต้องอ่ะใส่เลขสามลงไปลูกใส่เลขสาม
ดู ไป
ตัวไหนมอง
อืม
ใส่เลขสาม
เห็นเลย
เนี่ยขีด
ครูคะโทรศัพท์โตแล้วค่ะ
นกสามตัวเปล่านับนี่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่
โทรศัพท์โตแล้วค่ะ
ง สอง
โทรศัพท์ร้อน
สาม
อ่าตอบเอาเนี่ย
เอา
สาม
แบตจะหมดแล้วเหรอลูก
อ่า ตอบ
สา
เอาสิเอาดิ
ม
ร้อนเฉยๆเหรอคะ
หมายเลขสาม
โอ้แป๊บหนึ่งลูกสองข้อเสร็จแล้วอ่ะ
หัวโตแล้ว โตแล้ว
ต่อไป
ใส่เกินโค้งอะไรนักหนาขนาดนั้นเล่า
ไก่ อ่ะ ข้อไก่ลูกหก
ตัวเร็ว
ลบสี่
เก็บสวยไหมที่
ออกล็อกไปอยู่
อ่ะจำนวนข้างหน้าคือเลขหกอ่าเลขหกนะคะ อ่าชูหกนิ้วหกนิ้วค่ะชูหกนิ้วก่อน
สอง
ข้าวผัดชูหกนิ้วลูก
หกนิ้ว
ไข่มุกไหนเนี่ยหกนิ้วอ่าหกนิ้วหกลบสี่ลบสี่แสดงว่าเอาออกกี่นิ้ว
ลบ
ลบสี่ เอาออกไปสี่นิ้ว
อยู่หกสี่
เอาออกไปสี่นิ้วลูกนับหนึ
ก็สอง่
ง
เขียน
สอง
สอง
สาม
สี่
สี่อ่าเหลือกี่นิ้วคะ
สี่
สอง
สองนิ้ว
อ่าเหลือสองนิ้วอ่ะมานับไก่ได้สองไหมคะ
นับ
ไป
หนึ่
นับ
ง
ห้าลบหนึ่ง
สองอุ้ยถูกต้องได้สองเก่งมากเห็นไหมคำตอบ
สอง หนึ่ง
เออสอง
คือสอง
สี่
ใส่ได้สองลูกใส่ได้สองค่ะ
ตัวแล้วก็มี
หนึ่งสอง
เอาสวยๆนะ
น่ะ ตอบเลยเลขสอง
สาม
สองเนี่ยเนี่ย
สองสามตัวนี้
สองลูก
อืมเขียนมา
พ่อเขียนใหม่เมื่อกี้ไม่สวย คืออ่าสวยแล้ว
เสร็จแล้วเอาใหม่
สวยนิดหน่อยอ่ะข้อสุดท้ายเป็ด
เขียนได้สวยมากเลย เลยน้องที
ข้อสุดท้ายเป็ดลูก
โค้งเยอะเกิน
เป็ดร้องยังไงนะเป็ดร้องยังไงนะ
ตัวใหญ่ไปเนี่ยเห็นไหมดูตัวอย่างเนี่ย
อ่าเป็ดร้องไงนะเป็ดอ่ะ
ที่มีนิ้ว
เออมีเป็ดมาแล้วหนึ่งตัว
ก็
อ่ะมาข้อเป็ดนะลูกห้า
กลับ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 
ลบหนึ่ง
นี่ไง
อ่ะ
แบบ
ข้างหน้าคือจำนวนทั้งหมดให้เด็กๆชูนิ้วอ่ะ
ทำไหม แต่นี้ก็
ห้า
ห้า
หมด
ห้านิ้วลูกชูห้านิ้ว
เท่าไหร่
สองสาม
อ่ะ ลบ
สี
หนึ่ง่ อ่ะ
หนึ่ง
แสดงว่าเอาออกไปหนึ่งนิ้วอ่ะนับออกไปหนึ่งนิ้วลูกนับ
มีสี่ตัว
สองสามสี่
หนึ่ง อ่า
ตอบสี่
หนึ่งนิ้วลูกหนึ่งนิ้ว
สี่ได้สี่
เหลือเท่าไหร่คะ
น้อย แล้ว
ช่วยน้อง น้อง
เหลือเท่าไหร่ลูก
และสี่
สี่ค่ะ
น้อง ห้าเหลือสี่นะคะ
มันก็ไม่ต้อง
อ่ะมานับเป็ดได้สี่ไหมคะ
ห้า
หนึ่ง
สอง
สอง สา
เออ
ม สี่อ่
ไม่มันไม่ใช่
ไม่สวยเลย
าถูกต้องได้สี่อ่ะใส่เลขสี่ลงไปลูก
ใส่ยังไง
ไม่มา
ใส่เลขสี่
ไม่ใหม่ก็สี่
อ่า
สี่สี่
เลขสี่เหมือนเรือใบ
ยังไง
อ่าใส่เลขสี่ลงไปค่ะ
เอาออกไป เอาสี่แค่สี่เอาแค่มือเดียวสี่ สี่อ่ะเอาออก
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จไหมคะ อ่าใครเสร็จแล้วโชว์ให้ดูหน่อยค่ะ
ดูดู
ขอโชว์หน่อยค่ะ
มันไม่รู้เสียไง
อ่ะ
โอเค
น้องทีเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็มีค่ะมือ
อ่า เสร็จมาเสร็จแล้วเก่งมากเลยนลินเสร็จยังลูกนลินนลินเสร็จยังลูก
มาบ้านไม่เสร็จ
ทำดีดีถือดีดี
อ่าน้องควีนเสร็จแล้วข้าวผัดเสร็จไหมคะ
ดูหน้าออกมาด้วยที่เสร็จแล้ว
นะคะ
เอาหน้าออกมา
โอเคเสร็จทุกคนเห็นก็เสร็จแล้วจำให้ลูกอ่ะ โอเคเก่งมากเล
โอ๊ย
ย
โตได้นานกว่า
ปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เจ็ด
อ่า
โอ้โห
ทีนี้คุณก็จะมาทดสอบทีละคน
เจ็ดนี่ค่ะทุก คน
มาทดสอบทีละคนพร้อมไหมพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อมครับ
พร้อมนะ
พร้อม
เอาคนแรกใครดีนะเดี๋ยวก็ปิดไมค์ก่อนนะ เดี๋ยวใคร
หนึ่ง
ใคร
สอง
ใครได้ทดสอบนะเดี๋ยวเด็กๆเปิดไมค์นะลูก โอเค เอาคนแรกเลยอ้าวแยมมี่อ่ะมาทดสอบกันแยมมี่กับคน แยมมี่ค่ะแยมมี่ชูขึ้นมาเจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้ว อ่ะแยมมี่ทำเองนะลูกเจ็ดลบสองอ่ะลบออกสองนิ้วนะ
เดี๋ยวเราตก
น่ะเหลือกี่นิ้วลูก กี่นิ้วคะ
ใน แม่ค่ะ
เก่งมากค่ะอ่ะต่อไปน้องฟอสค่ะน้องฟอส
ฝั่งนู้นนะ
อ่ะฟอสพร้อมฟอสพร้อม
กลับไปฝั่งนู้นแล้วกลับมา
อ่ะฟอสขึ้นมา
แล้วก็ไปนู่นนู่น
อ่ะไปไหนนะฟอสเปิดไมค์เปิดหน้ากล้องอ่ะฟอสชูขึ้นมาแปดนิ้ว
นู่นนู่นนู่น แปด
แปดลูกแปด
ไปแล้ว
อ่ะแปดลบสี่เอาออกไปสี่นิ้วลูกนะ อ่ะนับไปสี่
หนึ่ง สองสามสี่
เหลือกี่นิ้วครับ
นิ้วเหลือนิ้วเดียวร้องไห้
เหลือกี่นิ้วลูก เหลือกี่นิ้วครับ
สี่ นิ้ว
เก่งมากค่ะต่อไป น้องควีน น้องควีนลูกเปิดไมค์ค่ะอ่าน้องควีน
ไปแล้วค่ะ
อ่าหกอ่าน้องควีนหกลูกหก ชูหกนิ้วค่ะหก หกลบสาม นับออกไปสามลูก เหลือกี่นิ้วคะ
หนึ่งสองแล้วค่ะแกน
เหลือกี่นิ้วลูก
ค่ะ
เก่งมากค่ะอ่ะต่อไปใบเฟิร์น
ไหนคะคุณครู
ข้าวผัดอย่าพึ่งนะลูกข้าวผัดรอก่อน ใบเฟิร์นลูกใบเฟิร์นเปิดไมค์ เปิดไมค์ได้ไหมใบเฟิร์นเปิดไมค์ได้ไหมลูก กดตรงไมโครโฟนนะลูก อ่าโอเคเปิดได้แล้วอ่ะ ใบเฟิร์นห้า ห้า ลบสี่ อ่ะเอาออกไปสี่นิ้วลูกหนึ่งสอง สามสี่ อ่ะเหลือกี่นิ้วคะ
หนึ่งค่ะ
เก่งมากค่ะอ่ะต่อไปน้องพี น้องพีเปิดไมค์ลูกน้องพี อ่าน้องทีนะคะ อ่าน้องที เจ็ดอ่าชูเจ็ดนิ้วลูกเจ็ด อ่าเจ็ด เจ็ดลบห้า อ้าวนับออกไปห้านิ้วลูกหนึ
ห้าสอ่ง
งสอง
หนึ่ง สอง
สาม
สาม
สี
สี่่
ห้าเหลืออะไร
ห้า
อ่าเหลือกี่นิ้วลูก
สอง
เหลือกี่นิ้วคะ
สอง
พูดดังๆ
อ่าเก่งมาก
สอง
เก่งมากค่ะอ่าต่อไปนาริน นารินลูกนาริน อ่านารินอ่านารินพร้อมอ่านารินสิบ สิบชูสิบนิ้วสิบ สิบ ลบห้า เอาออกไปห้านิ้ว
เหลือห้า
เหลือห้า
เก่งมากค่ะต่อไปค่ะไข่มุกไข่มุก ไข่มุกไปไหนไม่เห็นหน้าไข่มุกเลยอ่ะไข่มุก อ้าวหกนิ้วหกชูหกนิ้ว ไข่มุกหกลูกหก เปิดไมค์ด้วยไข่มุกเปิดไมค์ด้วยลูกไข่มุกเปิดไมค์ อ้าวเห็นเพดานแล้วอ้าวไข่มุกเปิดไมค์ค่ะลูก หก อ่าชูหกนิ้ว หกลบสี่
หนึ่งสองสามสี่
เหลือกี่นิ้วลูก กี่นิ้วคะ
สอง
เก่งมากค่ะ อ้าวข้าวผัดอ่ะคิวข้าวผัดแล้วข้าวผัดข้าวผัดพร้อมไหมลูก อ้าวแปด อ่าชูแปดค่ะ อ่าแปด แปดลบ สอง เอาออกไปสองนิ้วลูกนับหนึ่ง สอง เหลือกี่นิ้วคะ ดูนี่ลูกดูนิ้วหนูอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า เหลือกี่นิ้วลูก เปิดไมค์สิลูกเปิดไมค์เปิดไมค์ เหลือกี่นิ้ว เหลือกี่นิ้วข้าวผัด เปิดไมค์สิลูกเปิดไมค์ เหลือกี่นิ้วคะ อ้าวข้าวผัดไม่ได้ยินพัวแล้วข้าวผัดได้ยินไหมลูก เหลือหกนะคะแปดลบสองเหลือหกหนึ่งสองเหลือหกนิ้วนะคะลูกอ่ะต่อไปซิงซิง ซิงซิงเปิดไมค์ลูก อ้าวจริงๆห้า
ห้า
ลบห้า
ลบห้า
เอาออกไปห้านิ้วลูกนะ
ใช่ลูกห้า
ห้าลบห้า
มือเดียวห้ามือเดียวลบ
เอาออกไปห้านิ้วลูกนับหนึ่ง
ลบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าอะไร
เหลืออะไรลูก
เหลือ
ศูนย์
เก่งมากห้าลบห้าได้ศูนย์โอ้โหวันนี้เก่งทุกคนเลย อ่าโอเควันนี้ทำได้หมดเลยนะคะลูกเก่งมากเลยตบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าไม่มีใครตบมือแสดงว่าไม่เก่งอ่ามีทีตบอ่าใครไม่ตบแสดงว่าไม่เก่งอ่าตบมือเก่งมาก อ่าเก่งทุกคนเลยอ่ะ ก่อนจากกัน วันนี้เห็นไหมคะทำได้หมดทุกคนเลยเก่งมากแล้วเริ่มลบเลขได้เก่งมากขึ้นแล้วนะคะอ่าวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนกี่โมงคะลูกบ่ายโมงนะคะมาเรียนเล่มสีฟ้านะลูกบ่ายโมงเรามาเจอกันนะคะเล่มนี้นะคะเสริมพิเศษนะคะ อ่า